ครับสวัสดีครับผมนายชนะสรจิตภักดีผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรครับ วันนี้เนื่องด้วยวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรได้จัดประชุมกรรมการวิทยาลัยนะครับประจำปีงบประมาณ 2567 นะครับนะเป็นครั้งที่2นะครับเนื้อหาในการประชุมวันนี้ก็เรื่องของการพิจารณาแผน ปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ 2568 และก็รับทราบผลการดำเนินงาน ของแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ 2567 ครับนะผลจากที่ประชุมนะครับคณะกรรมการก็ให้ความเห็นชอบ ในแผนงานโครงการ ที่ทางวิทยาลัยได้นำเสนอให้คณะกรรมการได้รับทราบนะครับและก็ได้ชื่นชมนะครับในแผน หรือโครงการที่วิทยาลัยได้จัดสร้างไปในปีงบประมาณ 2567 ซึ่งเห็นว่า เป็นการพัฒนาวิทยาลัยไปในทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นด้านอาคารสถานที่ด้านการจัดการเรียนการสอนด้านของการบุคลากรนะครับและก็เรื่องของ การปรับภูมิทัศน์อะไรต่างๆนะครับรวมทั้งเรื่องของการรณรงค์รับสมัครนักเรียนใหม่ซึ่งนักเรียนของวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรเนี่ยก็เพิ่มขึ้นและก็เป็นที่ นิยมและก็เป็นที่ ยอมรับของชุมชนมากยิ่งขึ้นครับ
The Great and the Great Teacher ครูผู้ยิ่งใหญ่และครูผู้สง่างาม ซึ่งเป็นคำกล่าวของรองศาสตราจารย์ฟองเกิดแก้วนะครับ เป็นวลีเด็ดที่ อาจารย์ฟองได้กล่าวไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นวลีที่สามารถนำมาใช้ได้ ไม่มีวันตาย สามารถนำมาใช้ได้จนถึงทุกวันนี้นะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วิเชียรบ้านทุ่งวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ วิทยาลัยการอาชีพหัวไทร ตั้งอยู่ที่ถนนทางหลวงหมายเลข 408 นะครับคุณผู้ชมครับวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรเป็นวิทยาลัยที่ได้รับรางวัลพระราชทาน เมื่อปีพุทธศักราช 2560 นะครับซึ่งวันนี้ ทางวิทยาลัยนะครับภายใต้ผอ.ชนะสรจิตภักดีนะครับได้มีหนังสือเรียนเชิญให้คณะกรรมการสถานศึกษา ในหน่วยงานวิทยาลัยการอาชีพแห่งนี้นะครับซึ่งผมเป็นหนึ่งในกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่จะมาร่วมประชุมนะครับให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะแล้วก็พิจารณาอนุมัติร่างแผนปฏิบัติการประจำปี 2568 นะครับแผนปฏิบัติการประจำปี 2568 นะครับก่อนที่จะลงลึกไปสู่การปฏิบัติภาคกิจกรรมของแผนนะครับคุณผู้ชมครับวิทยาลัยการอาชีพแห่งนี้เป็นวิทยาลัยที่ยกระดับความเป็นมาตรฐานก็มีน้องๆนักศึกษาที่ให้ความเชื่อมั่นทางด้านการเรียนการสอนจากคณะครูอาจารย์จากสถาบันแห่งนี้นะครับมากมายทีเดียวนะครับทุกแผนกทุกสาขาอาชีพก็ประมาณพันกว่านอกจากนั้นก็มีหลักสูตรพระดาบสก็คือการเรียนฝึกอาชีพทางด้านช่างเรียนกินนอนอยู่ในวิทยาลัยการอาชีพอยู่ในอาคารพระบทแห่งนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเรียนฟรีแล้วก็จบแล้วก็มีงานทำนอกจากนั้นล่าสุดท่านด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของพชนะสรจิตภักดีก็ได้สร้างศูนย์รวมทางด้านจิตใจลานปฏิบัติธรรมนะครับก็จะมี
พญาองค์ดำ
พญาองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชและก็มีเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับไม่ว่าจะเป็นสมเด็จอาจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่มั่นภูริทัตโต นะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเหล่านี้เป็นต้นนะครับที่หล่อไว้เพื่อเป็นศูนย์รวมทางด้านจิตใจของผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาหรือชุมชนแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นสถานปฏิบัติธรรมที่มี รูปหล่อพระพุทธรูป นะครับหลายองค์คงจะสร้างความเชื่อมั่นความศรัทธาให้กับวิทยาลัยการอาชีพแห่งนี้อย่างมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะได้ชมบรรยากาศ ภายในของการประชุมในห้องประชุมวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ตามผมมาดู
คุณผู้ชม
ครับขณะนี้ผมมายืนอยู่ที่แท่นประทับของ องค์พระประธานก็คือสมเด็จ พระมหาจักรพรรดินะครับจากซ้ายสุดนะครับก็หลวงปู่ดู พรหมปัญญานะครับก็เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดัง ถัดมาก็จะเป็นสมเด็จปู่โตพรหมรังสีนะครับ แล้วก็ รูปปั้นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับซึ่งตามตำนานก็ มีความเข้มขลังและก็มีความอภินิหารหลายประการด้วยกันต่อมาก็จะเป็น พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ส่วนองค์พระประธานก็คือสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ คุณผู้ชมครับตามความเชื่อตามตำนานนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ก็เล่าสืบทอดต่อกันมาเรื่อยๆเชื่อกันว่า เกาะเชิงสาแห่งนี้นะครับในอดีตก็เป็นเกาะเป็นทะเลนะครับเมื่อหลายพันปีที่ผ่านมานะครับซึ่งตอนนี้ ก็จะมี หลักฐานที่บ่งบอกว่าเป็นเกาะ ก็จะมีโขดหินก้อนใหญ่ๆ ที่หลงเหลือให้พอสืบค้นได้นะครับแล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะให้ความเคารพศรัทธานับถือเกาะเชิงสาอย่างนี้เพราะว่าเชื่อกันว่าสมัยก่อน นะครับ ก็จะมีเรือที่ล่มอับปางที่พาทรัพย์สินเงินทองนะครับแก้วแหวนเงินทองที่จะไปสร้าง พระบรมธาตุเมื่อพันปีล่วงมาแล้วนะครับก็เรือก็มาล่มอับปางแล้วก็ทรัพย์สมบัติก็ถูกฝังอยู่ในเกาะแห่งนี้นะครับวันดีคืนดีก็แสดงอภินิหารให้ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เดินผ่านไปผ่านมาสำแดงให้เห็นนะครับเชื่อกันอย่างนั้นแล้วก็เล่ากันต่อๆมานะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นตำนานที่สืบค้นกันมาและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในขณะที่ บวงสรวง นะครับประกอบพิธีพราหมณ์บวงสรวงขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่า เกาะเชิงสาอย่างนี้เพื่อที่จะใช้เป็นสถานที่ก่อสร้างลานเทลานธรรมลานปฏิบัติธรรมและก็ก่อสร้างที่ประดิษฐานพระพุทธรูปเหล่านี้นะครับก็หลายคนมีโชคมีลาภนะครับให้โชคให้ลาภ ก็มีกันในที่สุดก็เกิดมีความเชื่อมีความศรัทธานะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสภาพความเป็นป่าดงดิบนะครับป่ารกทึบ ที่ในเกาะเชิงสาอย่างนี้นะครับก็ มีเถาไม้เถาวัลย์ <coughs> ที่เจริญเติบโตงอกงามตามธรรมชาตินะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจมาลัยสวรรค์ให้กับวิเชียรบ้านทุ่ง ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เด้งไปหาคุณผู้ชมนะครับช่วยกดติดตามหรือกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับหรือกดแชร์กดไลค์กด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 ขอบคุณมากทีเดียวครับวันนี้ นอกจากมาประชุมพิจารณาร่างแผนปฏิบัติการแล้ว ก็ได้ถ่ายลานเทลานปฏิบัติธรรม พระยาองค์ดำแสนสี่จันทรานาคราชให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เปลี่ยนเวอร์ชันแล้วครับหลังจากที่ถ่ายทำน้ำท่วม คลิป อยู่ท้องทุ่งนา และก็พาเข้าเมืองห้างเซ็นทรัลนครศรีธรรมราชชมการประกวด นางสาวไทยปี 2568 ผ่านไปแล้ว นี่ครับ ก็มาสู่โหมดของ ภาควิชาการนะครับ มาสู่โหมดของการ ทำคลิปภาควิชาการนะครับ ซึ่งได้รับเกียรติจากวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรอย่างนี้ ได้มาเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ซึ่งสมัยที่สองแล้วละครับก็คิดว่า ตามระเบียบวาระน่าจะไม่เกิน2สมัยนะครับก็อย่างน้อย ก็ได้มีส่วนแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์กับทางวิทยาลัยการอาชีพนะครับที่เป็นประโยชน์กับทางด้านการเรียนการสอนก็มาจากบอร์ดของกรรมการสถานศึกษาอย่างนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็วิทยาลัยการอาชีพแห่งนี้สร้างขึ้นมาด้วยแรงศรัทธาของชุมชนที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้นะครับได้บริจาค ที่ดินคนละไร่2ไร่งาน2งานก็ เยอะแยะนะครับรวมกันแล้วเป็นพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลพอสมควรนะครับที่จะใช้เป็นสถานศึกษาให้กับลูกหลานพี่น้องชาวอำเภอหัวไทรและก็ใกล้เคียงที่สนใจได้มา ศึกษาเล่าเรียนสำนักตักกศิลาสำนักวิไลอย่างนี้ไม่ต้องเดินทางไปสู่ตัวเมืองจังหวัดหรือไปเรียนสถานที่อื่นเพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นการสร้างโอกาส ให้กับลูกหลานพี่น้องชาวอำเภอหัวไทรและใกล้เคียงเป็นอย่างดีทีเดียวนะครับซึ่ง วิทยาลัยการอาชีพนะครับหลังจากที่ผอ.ชนะสอนจิตภักดีผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพแห่งนี้ได้เข้ามาบริหารมาดำรงตำแหน่งเป็นผอ.แห่งนี้นะครับก็ได้สร้างความเจริญสร้างความเชื่อมั่นให้กับวิทยาลัยการอาชีพให้กับชุมชนให้กับน้องๆนักศึกษาที่สนใจเข้ามาศึกษาเติมเต็ม ศึกษาในสถาบันแห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นสถาบันแห่งนี้สร้าง ชีวิตของลูกหลานพี่น้องชาวอำเภอหัวไทรที่จบจากสถาบันแห่งนี้นะครับไปต่อยอดที่สถาบันอื่นๆนะครับจบปริญญาตรีปริญญาโท เป็น อัยการผู้พิพากษาก็มีเยอะแยะก็ไปจากสถาบันการศึกษาแห่งนี้แล้วก็ไปต่อยอดณสถาบันการศึกษาที่อื่นก็ถือว่านัตถิปัญญาสมาภาปัญญาโลกัสมิปัจโจโตแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีนะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นบ่อเกิดของปัญญานะครับสถาบันแห่งนี้ก็เชื่อกันว่า ทุกคนนะครับได้รับโอกาสเท่าเทียมถ้าไม่ ยอมละทิ้งโอกาสของตนเองนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับลูกหลาน พี่น้องชาวอำเภอหัวไทรหรือท่านที่สนใจอยากจะให้ลูกหลานได้มาเรียนสถาบันการศึกษาแห่งนี้ก็เปิดหลายหลักสูตรหลายแผนกด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปประชุม ในห้องประชุมดอนแคที่ อาคารที่อยู่ด้านหลังผมนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมาเอารถมาจอดอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับเราจะเข้าไปชมบรรยากาศด้านในพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมมา ห้องประชุม ในวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรอย่างนี้นะครับ หลังจากที่ อยู่ในชนบทมานาน นะครับนี่ห้องประชุม ตอนนี้มีผู้คนก็เข้าไป นั่งรออยู่บ้างแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้มาสายนะครับเคารพเวลาก็มาตรงเวลาก่อนเวลา นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเข้ามาที่ห้องประชุมพอดีเลยนะครับนี่ ครับ นี่ครับ มาที่ห้องประชุมแล้วนะครับนี่ยังมาไม่ครบนะครับ ก็ จะมีข้อมูลอยู่ที่หน้าจอนะครับ PowerPoint ก็
ในวาระที่ 5.1 ไม่ทราบว่าใครมีอะไรจะเพิ่มเติมบ้างครับ ครับใน 5.1 ครับ
หลังจากที่ประชุมของคณะกรรมการวิทยาลัยการอาชีพหัวไทร ซึ่งประธานที่ประชุมก็คืออดีตผอ.ชาญชัยสายสีทองนะครับก็ได้ เปิดการประชุมนะครับเป็นที่เรียบร้อยในที่สุด นะครับในที่ประชุมก็สรุปใจความได้ว่า ท่านเลขานุการก็คือผอ.ชนะสรจิตภักดีเลขานุการ โดยตำแหน่งนะครับก็ได้รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบปี 2567 และแผนงานโครงการต่างๆที่จะขับเคลื่อนนะครับ ที่ได้ใส่ไว้ในแผนปฏิบัติการปี 2568 นะครับแล้วก็งบประมาณรายรับรายจ่ายและก็ผลการดำเนินงานต่างๆสรุปนะครับในมติที่ประชุม ก็ให้ข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ อย่างกว้างขวางนะครับในที่สุดประธานที่ประชุมก็ได้ขอมติที่ประชุมในการพิจารณาแผนปฏิบัติการประจำปี 2568 ก็ที่ประชุม เห็นชอบเป็นเอกฉันท์นะครับคุณผู้ชมครับ